ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับภาวะการลงทุนในเช้าวันนี้ต้องบอกว่าหาปัจจัยบวกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นสถานการณ์ในต่างประเทศค่ะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะธนาคารกลางจีนเนี่ยออกมาประกาศนะคะว่าธุรกรรมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะก็เล่นเอาราคาของคริปโตหลายสกุลเหรียญด้วยกันเนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงไปนะคะบิตคอยน์เองก็หลุด สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์ต่อหนึ่งบิตคอยน์ไปด้วยเช่นเดียวกันสิ่งที่ธนาคารกลางจีนเขาออกแถลงการเนี่ยคือมันครอบคลุมธุรกรรมทุกอย่างจริงๆไม่ว่าจะเป็นบริการซื้อขายจับคู่คำสั่งการออกโทเค็นดิจิตอลค่ะการออกตราสารอนุพันธ์สำหรับสกุลเงินดิจิตอลนะคะรวมไปถึงแพลตฟอร์มจากต่างประเทศที่ให้บริการซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลกับลูกค้าจีนก็ผิดกฎหมายพนักงานที่ทำงานให้กับแพลตฟอร์มเหล่านี้ก็จะถูกดำเนินการสอบสวนจากธนาคารกลางจีนด้วยเหมือนกันคือเรียกว่าทุกอย่างจริงๆนะคะก็แน่นอนว่าพอประกาศแบบนี้เนี่ยราคาคริปโตก็ร่วงลงไปก่อนหน้านี้นะคะจีนก็เคยออกมาประกาศอยู่แล้วว่าจะทำการกวาดล้างนะคะเหมืองขุดบิตคอยน์อย่างหนักเลยนะคะคือเขาก็ออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ออกมาตอกย้ำนะคะซึ่งก็แน่นอนค่ะว่าราคาที่ร่วงลงไปวันนี้ก็เริ่ม rebound กลับขึ้นมาแล้วนะคะแต่เดี๋ยวคงต้องมาติดตามดูกันต่อว่าจะคุมเข้มไปอีกมากน้อยขนาดไหนเพราะตอนนี้ก็ถือว่าคุมเข้มมากแล้วสำหรับเรื่องของคริปโตในจีนนั่นเองนะคะส่วนประเด็นของ China Evergrande ค่ะคุณผู้ชมสรุปสุดท้ายแล้ว ดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ไม่ได้จ่ายเลยนะคะสำหรับ China Evergrande ก็คือผิดนัดชำระหนี้ดอกเบี้ยหุ้นกู้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังเหลืออีกหนึ่งงวดนะคะก็คือของวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าประเด็นนี้ต้องจับตากันต่อเนื่องทั้งๆที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยดูเหมือนบรรยากาศจะดูเหมือนผ่อนคลายขึ้นเอ๊ะเขาก็ดูออกมาคือทางผู้บริหารของ Evergrande เองเขาก็ออกมาแสดงความเชื่อมั่นเหมือนกันนะว่าเขาจะพยายามไม่ผิดนัดนะคะจะพยายามที่จะสร้างโครงการต่างๆให้แล้วเสร็จแต่สุดท้ายเขาก็ไม่จ่ายนะคะสองงวดในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาวงเงิน สองร้อยสามสิบสอง ล้านหยวนหรือว่าประมาณ สามสิบห้าจุดแปดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับหุ้นกู้สกุลสกุลเงินหยวนนะคะที่จะครบกำหนดไถ่ถอนในเดือนกันยายนปี หกแปด แล้วก็อีกก้อนหนึ่งเป็นวงเงินดอลลาร์สหรัฐคือ แปดสิบสามจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐกำหนดไถ่ถอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือว่าผิดนัดชำระไปแล้วแล้วก็เขาก็มีระยะเวลา สามสิบ วันนะคะแต่ว่าบรรดาเจ้าหนี้ต่างๆเนี่ยก็บอกว่า เขาไม่ได้คาดหวังแล้วนะว่าทางบริษัท China Evergrande นั้นจะชำระได้นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากทางบริษัทเกี่ยวกับการชำระหนี้หุ้นกู้ด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่บอก ยี่สิบเก้า กันยายนก็มีอีกล็อตหนึ่งนะคะ สี่ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะคะ มีข้อมูลที่น่าสนใจจาก Morningstar Direct ค่ะว่ามีกองทุนขนาดใหญ่นะคะที่เข้าไปซื้อหุ้นกู้จำนวนมากของ Evergrande ซึ่งถ้าดูชื่อแล้วส่วนมากก็จะเป็นประเภทตราสารที่เป็น High Yield Bond นะคะก็คือตัวที่อันดับความน่าเชื่อถือต่ำนะคะแต่ผลตอบแทนอาจจะสูงนะคะแบบความเสี่ยงสูงมากๆอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่น Fidelity Asian High Yield Fund นะคะ เอส เอส บี ซี Global Investment Fund Asia High Yield Bond X PIMCO จี ไอ เอส Asia High Yield Bond Fund นะคะอะไรก็ตามที่มีคำว่า High Yield Bond เนี่ยอันเนี้ยนะคะหลายชื่อเลยก็ปรากฏออกมาว่ามีหุ้นกู้ของ China Evergrande นั้นรวมอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งแน่นอนนะคะว่าก็จะเป็นความเสี่ยงถ้าเขาไม่สามารถชำระดอกเบี้ยได้นั่นเองค่ะ ในขณะที่มุมมองจากทั่วโลกก็ติดตามประเด็นเรื่องของ China Evergrande อย่างใกล้ชิดนะคะ ก่อนหน้านี้ในการประชุมเฟดสัปดาห์ที่ผ่านมาถึงกับที่เจอโรมพาเวลเนี่ยต้องออกมาพูดเรื่องนี้เลย ทั้งทั้งที่ตลาดจับตาทั้งเรื่อง คิว อี ทั้งเรื่องเศรษฐกิจสหรัฐ แต่เขาก็มีแตะเรื่องของจีนด้วยเหมือนกันนะคะ มุมมองจากทางด้านยุโรปกันบ้างค่ะ อี ซี บี ก็ออกมาพูดสอดคล้องกับเจอโรมพาเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐนะคะ คริสตินลากาดประธานธนาคารกลางยุโรปค่ะ เธอออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่าการผิดนัดชำระหนี้ของ China Evergrande Group นั้นจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อยุโรปเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ซึ่งเธอก็ไปให้สัมภาษณ์กับทางด้านของสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งนะคะ โดยบอกว่า อี ซี บี นั้นกำลังจับตาสถานการณ์ของ Evergrande อย่างใกล้ชิดค่ะ แล้วก็บอกว่าตลาดการเงินทั่วโลกเนี่ยเชื่อมโยงกัน อี ซี บี เชื่อว่าการผิดนัดชำระหนี้ของ Evergrande นั้นกระทบต่อยุโรปเพียงเล็กน้อย แต่ก็ย้ำว่าสถานการณ์ในขณะนี้จีนเนี่ยในประเทศเองน่าจะได้รับผลกระทบโดยตรงมากกว่านะคะ และถ้าเกิดว่าไปดูตัวเลขที่ทางการจีนอัดฉีดเงินเข้าไปสู่ระบบก็จะเห็นได้เลยว่าถึงแม้จะไม่ได้ช่วย Evergrande โดยตรง แต่ก็เป็นการอัดฉีดเงินเข้าระบบจำนวนมหาศาลนะคะ อีก เจ็ดหมื่น ล้านหยวนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมารวมยอดการอัดฉีด ห้า วันในสัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐแน่นอนเป้าหมายก็คือหลีกเลี่ยงสภาวะสภาพคล่องตึงตัวในระบบเพราะว่ามีปัญหาของ Evergrande ไปแล้วที่อื่นจะมีปัญหาตามมาอีกไม่ได้นั่นเองนะคะ ส่วนฟากฝั่งการลงทุนเมื่อวันศุกร์นะคะของบ้านเราตลาดนั้นปิดทำการแต่ว่าตลาดต่างประเทศไปดูความเคลื่อนไหวกันนะคะในฝั่งของสหรัฐอเมริกามีบวกมีลบสลับกันไปนะคะเพราะว่านอกเหนือจากประเด็นของ China Evergrande แล้วก็มีตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐยอดขายบ้านใหม่เดือนสิงหาคมบวกขึ้นมา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดแสนสี่หมื่น ยูนิตด้วยกันตัวเลขเป็นทิศทางที่เป็นบวกนะคะแต่ว่าในสหรัฐก็มีปัจจัยที่ต้องรออยู่อีกหลายเรื่องเหมือนกันนอกเหนือจาก คิว อี นะคะคุณผู้ชมคือเรื่องของกฎหมายร่างงบประมาณของโจไบเดนประเด็นเรื่องของภาษีอันนี้ก็ เป็น sentiment ที่เป็นลบกับตลาดเหมือนกันนะคะที่เขาเตรียมจะขึ้นภาษีดังนั้นจับตาดูอีกหลากหลายประเด็นถ้าดูรอบสัปดาห์ค่ะก็ถือว่าตลาดหุ้นสหรัฐบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะดาวโจนส์ค่ะบวกไป ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เอ่อ NASDAQ บวกไป ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือทั้งสัปดาห์นะคะ ส่วนทางฝั่งของ ตลาดยุโรปนะคะก็มีการปรับตัวติดลบกันไปทั้งสามกระดานหลักเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฟุตซี่ร้อยลงไป ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เจ ซี สี่สิบ ลงไป ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ดัค เยอรมันลงไป ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะประเด็นเรื่อง China Evergrande เป็นหนึ่งประเด็นแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งเยอรมนีความเชื่อมั่นออกมาไม่ค่อยดีนะคะและในเยอรมนีกำลังมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองด้วยนะคะให้จับตาดูให้ดีเยอรมนีเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในยุโรปดังนั้นความเปลี่ยนแปลงของเขาก็ส่งผลต่อภาวะการลงทุนด้วยเช่นเดียวกันนะคะฟากของราคาน้ำมันอาทิตย์ที่แล้วทั้งสัปดาห์นั้นราคาน้ำมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นทั้งน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ แล้วก็น้ำมันดิบเบรนท์ทั้งวีคขึ้นไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่านะคะแต่ถ้าดูวันศุกร์วันเดียวนะคะตัวน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ นั้นก็ปรับตัวขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบสามเหรียญเก้าสิบแปดเซนต์ส่วนเบรนท์นะคะระดับ เจ็ดสิบแปด เหรียญนี้ถือว่าเป็นระดับที่สูงสุดในรอบเกือบ สาม ปีนะคะตอนนี้ปริมาณการผลิตน้ำมันเนี่ยยังน้อยนะคะคือจริงๆตัวเลขความต้องการเนี่ยฟื้นแล้วแต่ว่า โอเปก เนี่ยเขาก็จะคุยกันอีกรอบหนึ่งในวันที่ สี่ ตุลาคมดังนั้นจับตาดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะฟากของราคาทองคำกันบ้างค่ะสัปดาห์ที่แล้วต้องบอกว่าจริงๆในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองก็ไม่ค่อยจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าปัจจัยลบนะเรื่องเกี่ยวกับ คิว อี เนี่ยยังเป็นตัวหนึ่งที่กดดันอยู่นั่นเองนะคะแต่ว่าข่าวคราวทั้งจีนกวาดล้างคริปโตนะคะแล้วก็ประเด็นเรื่องของ China Evergrande ก็ดันให้ราคาทองบวกขึ้นมาได้เมื่อวันศุกร์ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะคะบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะฝากฝั่งของตลาดหุ้นไทยเราปิดวันศุกร์นะคะแต่ว่าวันพฤหัส SETIndex นั้นบวกได้ประมาณ สิบเอ็ด จุดนะคะแล้วก็ต่างชาติเนี่ยมีการเข้ามาซื้อสุทธิในวันพฤหัสบดีด้วย SETIndex วันพฤหัสนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า จุดนั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้ต้องตามดูกันต่อเพราะว่า sentiment จากต่างประเทศดูแล้วปัจจัยบวกใหม่ๆยังไม่ค่อยมีนะคะบ้านเราก็มีประเด็นเรื่องที่เราคุยกันไปช่วงต้นรายการเรื่องศบค เรื่องกนง.นะคะที่จะมีผลออกมาด้วยไปดูตลาดเอเชียเช้าวันนี้กันหน่อยนะคะ sentiment เป็นยังไงกันบ้างนะคะส่วนใหญ่ก็เห็นในโทนเขียวนะคะยกเว้นตลาดจีนเซี่ยงไฮ้ที่ลงไป ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือบวกได้สดใสโดยเฉพาะ Straits Times ขึ้นไป หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะและอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งในทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง สิบหก นะคะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจของ TNN อีกมากมายเลยค่ะ